สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอยค่ะ ก่อนอื่นก็เอาเห็ดหอมที่เราซื้อมานี่ มาล้างน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ตัดแข้งตัดขาที่ดินขี้มีขี้ดินติดออกเด้อค่ะ แล้วก็ล้างแล้วก็แช่ไว้จักหน่อยเพราะว่าอาจสิมีฝุ่นหรือดินติดอยู่ในซอกเห็ดเนาะค่ะ วันนี้ก็เพิ่มความรวดเร็วบ่ใช้มีดค่ะใช้กรรไกรตัดตัดตัดดอกหนึ่งก็เฮ็ดเป็นสี่ส่วนค่ะพี่น้อง พอตัดเห็ดได้ตามต้องการแล้วเราก็มาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน น้ำมันบ่ต้องหลายค่ะ กระเทียมก็บุบพอแตกค่ะบ่ต้องไปสับให้มันละเอียดเจียวกระเทียมให้หอมค่ะพี่น้อง
แรงหลาย
แล้วก็เอาหมูบดลงไปผัดค่ะ ผัดให้หมูพอสุกค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปผัด ปรุงรสตามชอบค่ะพี่น้อง ซอสน้ำมันหอย ซีซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลแค่นี้แหละค่ะ เพิ่มสีสันก็คือบักเขือเทศค่ะพี่น้อง แล้วก็ซิมรสเบิ่งค่ะว่าเป็นรสชาติที่เราต้องการไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยผักชีโรยหน้าหอมๆแล้วก็ตักใส่จานแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องสำหรับ เห็ดหอมสด ผัดซอสหอยหมูสับค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ตักข้าวรอเลยเด้อค่ะ ราดข้าวร้อนๆแล้วก็น้ำปลาพริกเนาะ โอ้ย เข้ากันหลายค่ะพี่น้อง โรยพริกไทยป่นจักหน่อยเด้อค่ะ เพิ่มความหอม